ผลการศึกษาการปฏิบัติงานในพื้นที่อำเภอเป้าหมาย อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โครงการพัฒนาและเสริมสร้างบุคลากรกระทรวงมหาดไทย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้บริหารที่มีสมรรถนะสูง โดยมีกรอบการปฏิบัติงานประกอบด้วย หนึ่ง โครงการขับเคลื่อนการจัดทำแผน และประสานแผนพัฒนาพื้นที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบริหารจัดการน้ำอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่ต้นแบบตำบลหนองกระโดน สอง การหนุนเสริมการแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมีคุณภาพ ด้วยโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัด เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ หลายพื้นที่ทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออก มีลักษณะเป็นแบบลอนลูกคลื่น ยกตัวขึ้นจากตอนกลางของจังหวัด มีแม่น้ำสายสำคัญคือแม่น้ำปิง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลผ่านช่วงกลางของจังหวัด โดยสภาพภูมิประเทศดังกล่าวส่งผลให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นั้น ประสบปัญหาทั้งในด้านอุทกภัยและภัยแล้งเป็นประจำทุกปี จากการลงพื้นที่ทำให้เห็นว่าตำบลหนองกระโดนมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีภูเขาทางทิศตะวันตก โดยทางทิศตะวันออกมีน้ำจากคลองท่าขนมจีนเป็นคลองสำคัญ มีต้นน้ำมาจากคลองน้ำห้าม อำเภอบรรพตพิสัย ต่อเมื่อเข้าเขตตำบลหนองกระโดนจึงเปลี่ยนชื่อเป็นคลองท่าขนมจีน ส่วนทิศตะวันตก รับน้ำจากคลองหนองบอน ซึ่งรับน้ำมาจากน้ำแม่วง โดยจะไหลลงสู่คลองท่าขนมจีน และต่อมายังคลองโพ ไหลเข้าสู่คลองบางประมุง ก่อนจะออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ว่าตำบลหนองกระโดนเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ในการแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำ ทั้งยังเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่จะพัฒนาเป็นระบบชลประทานต่อไปอีกด้วย กระบวนการศึกษาข้อมูลระดับพื้นที่ หนึ่ง ศึกษาแบบข้อเสนอโครงการเบื้องต้น โครงการขับเคลื่อนการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ การบริหารจัดการน้ำอำเภอเมืองนครสวรรค์ พื้นที่ต้นแบบตำบลหนองกระโดน สอง ศึกษาความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ นโยบาย เป้าหมาย แนวทางการพัฒนา โดยมีความสอดคล้องกับรัฐบาลที่มีแนวนโยบายการแก้ไขปัญหาภัยแล้งซ้ำซากอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ พิจารณาความเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ชาติและแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สาม ศึกษากลุ่มเป้าหมายโครงการบริหารจัดการน้ำอำเภอเมืองนครสวรรค์ พื้นที่ต้นแบบตำบลหนองกระโดน สี่ ศึกษาขอบเขตการดำเนินงานกิจกรรมสำคัญของโครงการประกอบด้วยกิจกรรมที่ หนึ่ง การจัดทำแผนบูรณาการระดับพื้นที่ชุมชน การประสานแผนอำเภอและแผนยุทธศาสตร์จังหวัดนครสวรรค์ กิจกรรมที่สอง การขุดอ่างเก็บน้ำขนาด ห้าแสน ลูกบาศก์เมตร กิจกรรมที่สาม การขุดคลองผังน้ำความยาว หนึ่ง กิโลเมตร กว้าง แปด เมตร ลึก ห้า เมตร กิจกรรมที่สี่ โคกหนองนาขนาด สามสิบสอง ไร่ กิจกรรมที่ห้า การขับเคลื่อนตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยพื้นที่ตำบลหนองกระโดน การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว การขับเคลื่อนการพัฒนาแหล่งน้ำลำคลองตามแผนงานโครงการ การตรวจสอบคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค การสนับสนุนเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนา และหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ แนวคิดกระบวนการพัฒนาสู่เป้าหมายด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนด้วยกลไก สาม ห้า เจ็ด ห้าจุดหนึ่ง กระบวนการศึกษาระดับบุคคล โดยวิธีการเก็บข้อมูลจะใช้จากการสัมภาษณ์ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ ศึกษาข้อมูลเชิงปริมาณน้ำในพื้นที่ การค้นคว้าแหล่งข้อมูลที่มีการสำรวจไว้ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชุมเพื่อเก็บข้อมูลการบริหารจัดการน้ำท่วมและน้ำแล้งในช่วงที่ผ่านมา ปัญหาความต้องการด้านการบริหารจัดการน้ำของประชาชนในพื้นที่ แนวทางการพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระโดน ด้านการบริหารจัดการน้ำ การป้องกันน้ำแล้ง น้ำท่วม สอง การรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปวิเคราะห์ และประมวลผลจากกรมทรัพยากรน้ำ โยธาธิการและผังเมือง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาที่ดิน แขวงทางหลวงนครสวรรค์หนึ่ง และแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่โคกหนองนาในพื้นที่ ห้าจุดสอง กระบวนการศึกษาพื้นที่ ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพพื้นที่ดำเนินการศึกษาจัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนช่างผู้ชำนาญงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การสนับสนุนเงินงบประมาณจากภาคเอกชน โดยหน่วยงานและภาคีเครือข่ายอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ในการทำโครงการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ สู่การปฏิบัติโคกหนองนาโมเดล การออกแบบแนวคิดการใช้ภูมิสังคม เพื่อปรับปรุงรูปแบบแปลงที่ดิน การวิเคราะห์ศักยภาพและการพัฒนาเชิงพื้นที่พบว่าการบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชน โดยภาพรวมอยู่ในเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การบริหารจัดการน้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ตอบสนอง การประสานงานบูรณาการภาคีเครือข่ายในพื้นที่รับทราบและตระหนักถึงความต้องการและความจำเป็นของชุมชน แต่ต้องอาศัยการสนับสนุนการศึกษาวิเคราะห์ ข้อมูลทางวิชาการรวมทั้งการสนับสนุนงบประมาณในแผนพัฒนาของหน่วยงานชลประทานสำหรับการก่อสร้างแหล่งน้ำขนาดใหญ่ การแปลงแผนพัฒนาพื้นที่สู่การปฏิบัติพบว่าการพัฒนาจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณและทิศทางในการพัฒนาพื้นที่สอดคล้องกับแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระยะต้น เมื่อประสบปัญหาจากภัยแล้งน้ำท่วมจะไม่มีแผนงานรองรับทำให้การเกษตรขาดปัจจัยที่จะดำเนินการต่อเนื่องหากได้มีการติดตามประเมินผลเพื่อแก้ไขปัญหาและรับการสนับสนุนต่อยอดมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นบนฐานการพึ่งตนเองและการพึ่งพาซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันจะสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายภาคประชาชนสร้างภูมิคุ้มกันลดรายจ่ายสร้างรายได้และการแก้ไขปัญหาความยากจนปัจจัยความสำเร็จการขับเคลื่อนโดยใช้กลไกสามระดับห้ากลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายดังนี้ สองจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนาระบบบริหารงานพื้นที่ต้นแบบหนองกระโดนผ่านกลไกประสานงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งระดับหมู่บ้านและมีการบูรณาการแผนงานและยุทธศาสตร์กับหน่วยงานต่างๆ สองจุดสอง มีการหนุนเสริมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์สำนักงานชลประทานจังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ไขปัญหาจากระบบการบริหารจัดการน้ำในระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่องและประเมินผลการบรรลุเป้าหมาย สองจุดสาม มีการประสานจัดการเชื่อมโยงความรู้และข้อมูลที่ได้จากการเรียนรู้และประสบการณ์เพื่อขยายผลการพัฒนาผ่านทางการสื่อสารสังคม การจัดทำข้อมูล จี ไอ เอส สำหรับการบริหารจัดการน้ำและการถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระโดน สาม มีการขับเคลื่อนให้ยึดหลักการมีส่วนร่วม ร่วมพูดคุยร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับประโยชน์ ผ่านการลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชน ปัญหาผลกระทบต่อคนและทรัพยากรในพื้นที่เกิดจากการบริหารจัดการน้ำมีทั้งผู้ได้รับประโยชน์และเสียประโยชน์อาจเกิดข้อขัดแย้งหากมีการบริหารจัดการไม่ดีพอสำหรับข้อคิดเห็นการพัฒนาในระดับคนและพื้นที่ปัจจัยความกระตือรือร้นของผู้นำในพื้นที่และการมีส่วนร่วมของประชาชนสร้างผลลัพธ์ที่สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติม และการถอดบทเรียนจะนำไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น การปฏิบัติงานพัฒนาในพื้นที่ร่วมกับประชาชนเน้นเป้าหมายโดยการอาศัยข้อมูล ซี อี โอ Social Map การแก้ไขจุดเสี่ยงน้ำท่วมจะต้องมีการคำนวณช่วงเวลาและระดับความสูงต่ำในการเปิดปิดบานประตูน้ำที่มีเอกภาพเพื่อไม่ให้มีน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็วจนเกินขีดความสามารถในการป้องกันและเป็นเหตุให้ผนังกั้นน้ำพังเสียหายและกลายเป็นปัญหาทะเลาะวิวาทของประชาชนในชุมชนการบริหารจัดการน้ำจะต้องมีการติดตามข้อมูลตั้งแต่ต้นฤดูฝนว่าตกมากน้อยเพียงใดและข้อมูลคาดการณ์ปริมาณฝนที่คงเหลือเพื่อพิจารณาว่าควรเก็บน้ำไว้เท่าไหร่หรือปล่อยน้ำแค่ไหนระดับใดจึงจะทำให้พื้นที่อื่นไม่เดือดร้อน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการประชุมเพื่อแชร์ข้อมูลระหว่างกันการจัดให้มีอุปกรณ์วัดปริมาณน้ำระดับปริมาณน้ำไหลเข้าพื้นที่เครื่องวัดปริมาณน้ำฝนและปริมาณน้ำออกจากพื้นที่เพื่อใช้เป็นเครื่องมือจัดการจราจรทางน้ำและการป้องกันน้ำท่วมอย่างมีประสิทธิภาพทุกตำบล การก่อสร้างโครงการถนนของหน่วยงานให้เปรียบเทียบวิเคราะห์ปริมาณน้ำสูงสุดที่จะไหลผ่านได้ เพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นระบายไม่ทันของอีกฝั่ง การปรับปรุงอาคารบังคับน้ำประตูระบายน้ำให้สามารถใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับขนาดความกว้างของลำคลอง การสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างประตู และปรับปรุงขนาดคลองกระจายน้ำให้สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นช่วงๆ และในฤดูแล้งสามารถสูบน้ำจากแหล่งน้ำเข้ามากักเก็บได้ การอบรมให้ความรู้ผู้ใช้น้ำในการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำและการกำหนดแนวทางการปลูกพืชให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำในพื้นที่ การส่งเสริมนโยบายใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำสำหรับเกษตรกรเพื่อลดค่าใช้จ่ายลดการใช้พลังงานน้ำมันซึ่งก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ การขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการให้มีความยั่งยืนจะต้องประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการทำงานร่วมกันของชุมชน การดำเนินการโครงการจะต้องให้ชุมชนแต่ละหมู่บ้านสามารถร่วมมือบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคำนึงถึงผลกระทบต่อพื้นที่ต่อเนื่องการกักเก็บน้ำในพื้นที่การเกษตรของตนเองอย่างเพียงพอ สอง ด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำที่จำเป็น การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่มาใช้การแปรรูปมูลค่าสินค้าเกษตรให้มีมาตรฐาน เป็นเกษตรปลอดภัยหรือเกษตรอินทรีย์ โดยเชื่อมโยงทรัพยากรด้านการเกษตรแบบหมุนเวียน การผลิตเชิงนิเวศ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ด้านสิ่งแวดล้อม การบำรุงรักษาให้ดินมีความสมบูรณ์ การบำรุงรักษาให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ การอนุรักษ์ความชุ่มชื้นของดิน ฟื้นฟูทรัพยากรป่าต้นน้ำ การมีระบบข้อมูล การคาดการณ์ และการแจ้งเตือนฉุกเฉิน เพื่อลดความรุนแรง อันเนื่องมาจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมีภูมิคุ้มกัน